เวรเอ้ย ต้องรีบไปจากนี่ ไม่อยากเชื่อว่าฉันจะคิดถึงเธอ
ลีออน
เราทำได้
ฉันบอกแล้วว่าเราต้องทำได้
นี่ใครกันเนี่ย
นี่เชอรี่
โอเค พระเจ้า
นั่นอะไรนะ
ผมก็ไม่รู้ ผมไปดูเองคุณอยู่ดูแลเชอรี่นะ แกตายไม่เป็นเรื่องไง อยากโดนกระสุนอีกใช่ไหมจัดให้เลย มาสิวะอยากโดนอีกใช่ไหม พระเจ้าแกช่วยตายสักทีเถอะ
ลีออน เราต้องปลดตู้ขบวนพิษ
มาสิวะ ไอ้ไรจำ
ลีออนตบมือให้ฉัน
สรุปแล้วพี่ทั้งสองคนเป็นแฟนกันใช่ไหม
ไม่หรอก เราแค่เพิ่งจะเจอกันครั้งแรก เมื่อคืนน่ะ <laughs>
ใช่ มันเป็นเดทแรกที่สุดเหวี่ยงไปเลย
ใช่ คิดไม่ถึงเลยล่ะ
ดูนั่น เขาอาจจะให้เราติดรถไปได้นะ
ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเมืองล่ะ
รีบพาเชอรี่ไปหลบก่อน
มาเร็ว
เฮ้ย จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลง Live Another Day โดยวง The Grave
อย่างน้อยเขาก็เป็นมิตรนะ <laughs>
งั้น นี่ก็จบแล้วสินะ
ผมก็ยังไม่รู้ แต่ถ้ายังไม่จบ เราจะจบมันเอง ไม่ว่าจะต้องทำยังไง
ใช่ คุณพูดถูกเผงเลย
ตราบใดที่เราอยู่ด้วยกัน เราจะไม่เป็นไร มาเถอะ
นี่พวกพี่รับเลี้ยงหนูได้ไหม
<laughs> รับเลี้ยงหนูงั้นเหรอ
อ๋อ <laughs>
เราจะเลี้ยงลูกหมาด้วยนะ
ลูกหมาเนี่ยนะ
แล้วก็เลี้ยงนกแก้ว
นกแก้วเหรอ
นกแก้วเหรอ
<laughs>
เยี่ยมเลย
เนี่ยเลี้ยงสัตว์มาตลอด แต่แม่บอกว่ามันวุ่นวาย
อ๋อ ใช่
และเพลงต่อไปสำหรับวันอันแสนน่าเบื่อเพลงที่จะทำให้เลือดของคุณสูบฉีด
อ๋อเลี้ยงเป็นนกก็น่าสนุกนะพวกพี่เคยเล่นดนตรีไหม